สวัสดีครับ เชื่อว่าศึก RAW ตอนที่ผ่านมาน่าจะเป็นตอนที่หลายคนเนี่ยรอดูกันเลยใช่ไหมครับ เพราะจะมีแมตช์ชิงแชมป์ WWE ระหว่างเจ้าของแชมป์ที่ไม่รู้จะเอาอะไรมาป้องกันอย่าง The Miz กับผู้ท้าชิงสุดแข็งแกร่งอย่าง Bobby Lashley เกิดขึ้นในโชว์ นี่ถือเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับสำหรับการคว้าแชมป์ของ Lashley หลังจากที่ก่อนหน้านี้แห้วมาแล้วหลายรอบ แล้วก็ยังมีดรูแมคอินไทร์อดีตแชมป์ WWE ที่กลับมาปรากฏตัวเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เสียแชมป์ไปให้กับ The Miz ในศึก Elimination Chamber แล้วก็อีกหลายประเด็นที่น่าสนใจ งั้นไปว่ากันเลยครับดรูแมคอินไทร์กับเชมัสปล้ำเปิดโชว์ พอเสียแชมป์ WWE ไปให้กับ The Miz ในศึก Elimination Chamber ดรูแมคอินไทร์ก็ไม่ได้มาปรากฏตัวในศึก RAW สัปดาห์ที่แล้วนะครับ แต่ล่าสุดใน RAW ตอนที่ผ่านมาเนี่ยดรูก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งแล้ว แต่ก่อนที่จะไปล่าแชมป์คืน ดรูบอกว่าขอสาสางความแค้นกับเชมัสเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดซะก่อน จริงๆเหตุผลก็น่าจะเพื่อบิวอัพตัวเองใหม่อีกครั้ง หลังจากที่แพ้เสียแชมป์ไปนั่นแหละครับ ตัวแมตช์ก็เป็นไปตามสไตล์ของทั้งคู่ ดุดันแล้วก็หนักหน่วง เป็นแมตช์ที่สนุกเลยแหละ ช่วงท้ายทั้งสองคนยืนอยู่คนละมุม ต่างคนต่างรอถีบด้วยท่าไม้ตายของตัวเอง แต่สุดท้ายเป็นดรูที่ชิงจังหวะได้ก่อน เคลมอเข้าเต็มเบ้าหน้านะเชเต็มๆ พอแมตช์จบลงในทั้งคู่ก็มีส่งสายตาให้กันเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น จากแมตช์นี้เนี่ยดรูแสดงให้เห็นว่าการครองแชมป์อันแสนยาวนานที่ผ่านมาไม่ใช่เรื่องฟลุก ฝีมือล้วนๆ การเอาชนะนาเชได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ดรูก็ทำได้สำเร็จ ส่วนผู้แพ้อย่างนาเชก็ไม่ได้เสียโมเมนตัมอะไรมากมายนะครับ เพราะสู้ได้อย่างสูสี ถือเป็นอาธรรมแถวหน้าที่ควรค่าต่อการเจอกับนักมวยปล้ำธรรมะเบอร์ต้นๆอย่างดรูเลยแหละ อดัมเพียร์และบรอนสโตแมนจับคู่กันปล้ำแท็กทีม หลังจากที่สัปดาห์ก่อนบรอนสโตแมนออกมาโวยวายว่าไม่ได้สิทธิ์ชิงแชมป์อะไรกับเขาสักที จนได้โอกาสปล้ำกับ Bobby Lashley เพื่อที่จะได้สอดแทรกเข้าไปในแมตช์ชิงแชมป์ แต่สุดท้ายก็แพ้ไป สัปดาห์นี้บรอนก็ยังโวยวายไม่เลิกนะครับ จนอดัมเพียสกับเชนแม็กแมนเนี่ยต้องออกมาเจรจา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอาติเชนแกนึกสนุกอะไร ให้สิทธิ์ชิงแชมป์แท็กทีมกับบรอนเฉยเลย เรากลัวจะหาไม่พอก็เลยให้อดัมเพียสไปเป็นคู่แท็กทีมด้วย แมตช์ดำเนินไปแบบหนึ่งรุมสองนะครับ บรอนโซโล่เดี่ยว จัดการกระทืบเซดริกอเล็กซานเดอร์กับเชลตันเบนจามินสเละเทะ โดยแบบที่ไม่แท็กอดัมเพียสเข้ามาเลย ท้ายแมตช์ในบรอนจับเชลตันเบนจามินมาใส่ power slam ได้สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะจับกด แต่อาติดันสั่งให้แท็กอดัมเพียสเข้ามา บรอนก็ดูจะไม่พอใจนะ แต่ก็ทำตามแบบงงๆ ผลปรากฏว่าอดัมเพียสที่จะเข้ามากดเขาเนี่ย ดันโดนเชลตันเบนจามินที่ดับอนาถไปแล้วรวบกดซะเอง The Hurt Business ก็เลยชนะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ หรือนี่จะเป็นการปูบทให้บรอนเนี่ยเจอกับอาติใน WrestleMania ไม่นะ อาติเชนไม่ได้ขึ้นปล้ำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะครับ โดยแมตช์ล่าสุดคือการเจอกับเควินโอเว่นในแมตช์ไต่บันได เชื่อว่ายุคนี้คงไม่มีใครอยากเห็นอาติขึ้นปล้ำอีกแล้วแหละ แต่สุดท้ายถ้า WWE จะเอาจริงๆเนี่ย เราจะไปทำอะไรได้ มุตตาฟาอาลีชนะริดเดิล ช่วงท้ายๆของโชว์ในแก๊ง Retribution มีคิวต้องเจอกับ The Lucha House Party แล้วก็ Riddle แชมป์ ยู เอส ในแมตช์แท็กทีม หก คน ปรากฏว่า Retribution เป็นฝ่ายแพ้ไปแบบเร็วจัดๆ หลังจากที่ Slapjack เนี่ยถูกแกรนเมทัลลิกที่ยืนอยู่บนไหล่ของรินเซ่โดราโดทิ้งศอกใส่ลงมา เดือดร้อนลูกพี่อย่างอาลีสิครับ ต้องขึ้นปล้ำแก้เขินแทนลูกน้อง เพื่อโชว์ให้ดูว่าคำว่าชนะเนี่ยเขาสะกดกันยังไง โดยคู่ต่อสู้ของอาลีก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ริดเดิลที่เพิ่งขึ้นปล้ำแบบเหงื่อยังไม่ทันออกสักหยดนั่นแหละ ทั้งคู่ปล้ำกันโดยไม่มีแชมป์เป็นเดิมพันนะครับ ท้ายแมตช์ริดเดิลที่กำลังได้เปรียบ ถูกเมสเข้ามาก่อกวนที่มุมเวที พอเสียสมาธิก็เลยโดนอาลีอัดลงมาจากเชือกเส้นที่สองแพ้สบายไป หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าฟอร์มของเหล่าลูกสมุนแก๊ง Retribution นั้นเละไม่มีชิ้นดี แต่ยังดีที่ลูกพี่อย่างอาลีเนี่ยพอจะกู้หน้าได้บ้าง นี่อาจเป็นเส้นเรื่องใหม่ของแก๊งนี้นะครับ และอาจทำให้อาลีเนี่ยมีโอกาสชิงแชมป์ ยู เอส ในอนาคตก็ได้ The Miz หนีการชิงแชมป์ สิ่งที่บันเทิงที่สุดในศึก RAW ตอนที่ผ่านมาก็คือการหนีการชิงแชมป์ของ The Miz เนี่ยแหละครับ จะไม่หนีได้ยังไง ก็คนที่มาชิงแชมป์คือ Bobby Lashley ที่แกร่งจนไม่รู้จะแกร่งยังไง จะเอาอะไรไปสู้ The Miz เลยต้องงัดทุกกลยุทธ์ออกมาใช้ ไล่ตั้งแต่ออกมายุดรูแมคอินไทร์ตอนต้นรายการ โดยบอกว่าจะมาโกรธเขาที่เสียแชมป์ไปไม่ได้นะ ถ้าอยากจะเอาคืนใครสักคนน่ะ แลชลีย์นู่นเลย มันเป็นคนขึ้นมาอัดแก ฉันแค่ใช้กระเป๋าตามหน้าที่เฉยๆ แต่ดูก็ไม่ได้หลงกลนะครับ เรื่องอะไรจะไปช่วย สุดท้ายเป็น เอ็ม วี พี ที่ออกมาบอกว่าอีกไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย The Miz จะต้องป้องกันแชมป์นะจ๊ะ รายการดำเนินไปจนถึงเวลาสามทุ่ม Bobby Lashley ก็เปิดตัวออกมาเพื่อรอชิงแชมป์ แต่ปรากฏว่า The Miz นั้นยังอยู่ที่หลังฉากอยู่เลย โดยฟอร์มว่าจุกเสียดแน่นเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว อดัมเพียสเลยต้องยอมเลื่อนเวลาชิงแชมป์ออกไปเป็นเวลาสี่ทุ่ม พอถึงสี่ทุ่มคราวนี้ The Miz เลิกอิดออดแล้วครับ เปิดตัวออกมาพร้อมปล้ำเต็มที่ จากนั้นแลชลีย์ก็ตามออกมา แต่พอจะปล้ำเนี่ย The Miz ก็คว้าเข็มขัดวิ่งปรูดกลับเข้าหลังเวทีไปดื้อๆ เป็นอันว่าแลชลีย์ชนะเขาเอา ซึ่งชนะแบบนี้ไม่ได้แชมป์นะครับ ทำเอาแลชลีย์ในหัวล้าน เอ้ย หัวร้อนสุดๆ สุดท้ายเรื่องต้องมาถึงมืออาติเชน โดยประกาศอย่างชัดเจนว่าถ้า The Miz ยังยึกยักไม่ขึ้นปล้ำเนี่ย จะยึดแชมป์แล้วก็มอบให้แลชลีย์ไปเลยนะ มาถึงขั้นนี้ The Miz ก็หมดหนทางแล้วครับ ต้องยอมขึ้นปล้ำไปตามระเบียบ ขอชื่นชมทีมงานเขียนบทของ RAW เลยนะครับ ที่ทำให้การชิงแชมป์ออกมาได้น่าสนใจขนาดนี้ คือถ้าดูตามเนื้อผ้ายังไง The Miz ก็แพ้แน่ๆ แต่ยังอุตส่าห์ใช้คาแรคเตอร์ฉลาดแกมโกงของ The Miz ทำให้เนื้อเรื่องการชิงแชมป์เนี่ยมีสีสันได้สุดๆ Bobby Lashley เป็นแชมป์ WWE คนใหม่ ต่อจากข้อเมื่อกี้เลยนะครับ หลังจากที่อาติเชนประกาศอย่างชัดเจนว่ายังไง The Miz ก็ต้องขึ้นปล้ำ ทำให้คู่เอกของศึก RAW ตอนที่ผ่านมาคือแมตช์ชิงแชมป์ WWE ระหว่าง The Miz แล้วก็ Bobby Lashley แต่ก่อนที่แมตช์จะเริ่มเนี่ย เพื่อป้องกัน The Miz เล่นตุกติกอะไรอีก อาติเลยประกาศให้ทั้งคู่ปล้ำกันในกติกา Lumberjack มันซะเลย แต่ถึงอย่างนั้น The Miz ก็ยังพยายามหาช่องโหว่เพื่อโกงอยู่ดีนะครับ โดยจะเอาเข็มขัดมาตีจะได้แพ้ฟาวแบบไม่เสียแชมป์ แต่แลชลีย์ก็รู้ทันแล้วก็คว้าเข็มขัดเอาไว้ได้ The Miz ยังไม่ละความพยายาม ลงไปเจรจากับนักมวยปล้ำรอบๆเวที แต่ปรากฏว่าไม่มีใครเล่นด้วยสักคน สุดท้ายเลยโดนแลชลีย์เนี่ยจับใส่ Hurt Lock จนต้องยอมแพ้ไป นั่นทำให้ Bobby Lashley กลายเป็นแชมป์ WWE คนใหม่ และนี่คือแชมป์ WWE ครั้งแรกในชีวิตของพี่สิงห์ขนองนาอีกด้วย Bobby Lashley คือนักมวยปล้ำที่ใช้เวลานานมากในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ กว่าที่จะกลายเป็นแชมป์ WWE อย่างในวันนี้ ชื่นชมแล้วก็ปรบมือให้รัวๆเลย พอได้แชมป์แล้วเหมือนแกจะร้องไห้ด้วยนะ แต่ต้องฮึบไว้ คีบความโหดเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นก็กลับไปเล่นงาน The Miz อีกรอบ ปิดโชว์ในสัปดาห์นี้ไป และนี่คือ ห้า เหตุการณ์ที่น่าสนใจในศึก RAW ตอนที่ผ่านมานะครับ อาการปวดฟันตอนนี้ดีขึ้นนิดหน่อย พอที่จะซ่ากลับมาทำคลิปได้ ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็คงมาเจอกันตามปกติเหมือนเดิมนะครับ มีเรื่องจะถามทุกคนด้วย ศึก RAW จะฉายตามเวลาบ้านเราคือช่วงเช้าวันอังคารใช่ไหมครับ ถ้าผมลงคลิปช่วงเย็นวันพฤหัสแบบนี้มันช้าไปไหม คือมันก็มีงานประจำต้องทำด้วยอะเนาะ คือถ้าช้าหรือว่าโอเคแล้ว ยังไงก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับ สอบถามความคิดเห็นนิดหนึ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ